เกม มายคราฟโปเกมอนภาคปลอม เข้าใจไหม อันหนึ่งเราไล่จับตำนานกันดีกว่าตอนนี้เจอตัวอะไรเนี่ย นี่เป็น อะไรวะปุยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาหาโปเกมอนในตำนานกัน มาจับโปเกมอนในตำนานกันเลย ใครที่เคยเล่นโปเกมอนนะ ภาคอะไรก็ช่างนะผมขอบอกเลยว่า ภาคนี้โคตรดี ดีตรงไหนรู้ไหมถ้าสมมติเรา battle แล้วเราชนะนะฮะเรา สามารถจับโปเกมอนของอีกฝ่ายได้นะครับ แบบถ้าสมมติมึงจะมาจับตำนานมันก็จับได้ไม่ค่อยยากนะ แต่ว่าต้องหาคนที่มีตำนานนะตัวในเจอ บู เจอบีไวเทลใช่ไหมชื่อมันบีไวเทล บีไวเทล ที่อะไรไม่รู้อย่าเรียกเถอะ แต่วันนี้เรามีทันเดอร์อยู่ อยากรู้ battle มันเข้าไปอยู่บนต้นไม้ได้ไงวะ คือตัวกระจอกงกง่อยนะพวกนี้ เราจะมาจับพวก กูมันโหดกัน เป็นเหี้ยอะไรค้างบ่อยใช่ไหม เจ็บคอนะตอนนี้ช่วงนี้เจ็บคอ ตัวอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ลองจับดูเฮ้ย จับนี่ อ๋อมันต้องอย่างนี้ ภาคอะไรก็ไม่รู้ จับไปก่อนจับไปก่อน จับก่อนจับก่อน กินใบก้อนในตรงนี้ อีโดนฟีดโดนฟีดโดนฟีดไอ้สัส ผมก็จะไม่จับตัวนี้นะผมมาดูเฉยนะว่า น่าจับไหม ผมก็ไม่จับนะ โอ้ยขี้กระปอมนี่แหละ ผมก็มีแล้วตัวนี้ผมไม่จับดีกว่า เบทเทิลอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันตัวอะไรกันเนี่ย อุ้ยแม่งปุกปุยยี่หมาอุ้ยนี่มันเป็ดบิน เป็ดบินเลยนะเป็ดบินเป็ดบินเร็วโทษที เจอเป็ดบินนะเรามาหาตัวอะไรอีก เป็ดบินเจอเป็ดบินภาพนี้แม่งไม่ค่อยกระตุก ตกบ่อยชิบหายเลยใช้ภาพนี้ อีกละหมุนไอ้สัตว์มึงหลอนไงเนี่ยไอ้เป็ดบ้า แล้วก็มี โปเกมอนในตำนานน่าจะมีเยอะนะตอนนี้ผมก็มี มิวทูด้วยนะผมมีมิวทูด้วยนะตอนนี้ เนี่ยมิวทู น่าจะใช่มิวทูนะ เพราะมันมีร่างวิวัฒนาการอีกแล้ว ตัว damage นี่มีหนึ่งสัตว์ damage โคตรน้อยเลย อัพ damage นี่ตัวนี้กว่าเอาว่า damage ให้ อีเวเทล damage ให้อีเวเทลดีกว่า ขุดดินเล่นขุดดินเล่นเอาค้าง
Shopee ลดแหลก
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยโฆษณา โฆษณาแอป Shopee เกมนี้ก็ไม่มีเสียงนะเกมนี้มันต้องไม่มีเสียงกันแล้วนะไม่ใช่มัน น่าจะขี่มันได้นะขี่นกอะไรแบบนี้สนุกเลยถ้าสมมติขี่ได้ มีเครื่องขายโปเกมอนบ่วะ ไม่ได้บัตร ไม่มีเครื่องใส่โปเกมอนเลยเหรอ นี่น่าจะได้เนาะ ปึ๊บ มันคืออะไรช่างมันเถอะ มีของที่สามารถเก็บโปเกมอนได้เลยเหรอวะ นี่เหรอได้ไหม โอ้นี่มันเทียนนี่หว่าไอสัตว์ สมบัติ ขุดก็ไม่ได้สัตว์ หาโปเกมอนดีกว่า ขายโปเกมอนทิ้งสักตัวดีกว่า ผมไม่ต้องการตัวนี้มามันผมว่ามันไม่ใช่มิวทูและ damage มันก็น้อยมาก ไม่โอ้ย ไม่เอาดีกว่าขายดีกว่ารูปทรงแม่งดูไม่เท่เลยสัตว์ ดิบ โง่ กูใช้ Thunder ดู damage Thunder กูจะเพิ่มเลือดให้ Thunder กูแล้วก็ damage แม่งไม่ใช่ตีอยู่ในเกม RV ตี Dark Slayer ครั้งเดียวไม่ใช่ตายเลยเนี่ย โอ้ยล่องเรือมาหารักแต่คนเจอเป็ดมุนตัวหนึ่ง กำลังทำแนวโง่ๆอยู่ เป็ดมุนทำแนวโง่ๆ เขาเดินทางมาแสนไกลเพื่อมาหาโปเกมอนแต่ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย เจอเหี้ยอะไรไหมไม่เจออะไรสักอย่างเลยนะตอนนี้ กูขุดไปใจกลางเซิร์ฟเลย อ๋อ กูจะขึ้นไปได้ไง เฮ้ยกูรู้แล้วรู้แล้วทำไงดี เราต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่ นี่ก็ต้องโดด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  อีนกบ้ามึงขึ้นไป ขึ้นไปนี่ขึ้นไปเร็วๆโอ้ยนกติดบั๊ก ไม่อีไวเท่าไม่ไม่ไม่เจ้าอย่าเพิ่งติดบั๊ก เดี๋ยวข้าจะไปช่วยเจ้าอยู่ <laughs> นกเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับกูนะ เอ้ย สู้แบ็ค เอาสักหน่อยปะเอาสักหน่อยปะ เอาสักหน่อยเปล่า ผมเอามาขายดาวเฉยนะ เอาสักหน่อยเปล่าอ๋อ ป่องวนไม่โดนโอ้ย โดน ดูโฆษณาก็ได้ปะ ดูโฆษณาแม่ง คนจับแล้วเอามาย่อยนะเอามาย่อยเล่น มันสนุกดีนะเอามาย่อย มันสนุกดีนะเอามาย่อยโอ้ย โอ้ย โอ้ยมึง โอ้ย จนจับบาทสุดท้ายพอดี เอามาย่อยดีกว่าเอามาย่อย ย่อยย่อยดีกว่าเนาะ ดิย่อยย่อยย่อย โอ้ เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ ลิซาดอน อัพลิซาดอนดีกว่าเอาลิซาดอนมาสู้ลิซาดอน เอามึงเจอลิซาดอนกู เฮียบอลก็หมดแล้วไอ้สัสจะ เดี๋ยวเราต้องดูวิดีโอเอาเงินดีกว่า วิดีโอเอาเงินซะหน่อยนะเอาซื้อบอล กิงกิ จะเอาไปซื้อลิซาดอนนั่นเนี่ย โฆษณานี้ก็ยาวหน่อยนะ ผมก็มาซื้อนะฮะ เฮ้ย ตัวเมื่อกี้มันเกะโคงะ เฮ้ยเกะโคงะ ต้องจับไปแล้ว นี่ลูกเดียวได้เลยนะเกะโคงะ จับตัวนี้จับตัวนี้จับตัวนี้ไม่ได้ จับตัวนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าบอลคลังเราเต็มแล้ว
เดียวมีจ้า
ไม่ขายดีกว่า เจอเอเพม จับเอเพมเลยปะวะ แล้วก็ชอบกบไม่กินนะ เพนกวินเพนกวิน อะไรวะโอ้ยโอ้ยเราใช้เปรียบภาพมัน เฮ้ยจะตายหาปะเนี่ย เอ้ย เอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งขี้เกียจเล่นละก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็โหลดสามารถโหลดเกมนี้มาเล่นได้นะเพราะเกมนี้เป็นเกมที่ สนุกมากก็สร้างความ ประหลาดใจให้เรา ในการเล่นแต่ละครั้งนะไปละบ๊ายบาย
เอาแต่คือปีนั้นนี่มาถ่ายแล้วเนี่ยคือ